พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 23 ธันวาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณอีเรสเม ฟิกาโร สาธารณรัฐโดมินิกัน ในหัวข้อเรื่องแสงสว่างของพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 5 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 6 แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ คุณอีเรสเม ฟิกาโรเป็นพยานว่า
ผมเป็นผู้ดูแลกิจกรรมของคริสตจักร ในด้านศิลปะการทำอาหารโดยใช้เตาพลังงานแสงอาทิตย์ ในการเดินทางเพื่อทำภารกิจมิชชั่นในครั้งหนึ่ง มีเรื่องราวที่น่าจดจำเป็นอย่างยิ่ง พวกเราต้องเดินทางแต่เช้า เพราะสถานที่ที่ทำภารกิจอยู่ห่างไกล จากที่ที่พวกเราค้างคืน และคืนที่ผ่านมามีฝนตกเล็กน้อย กำลังใจของพวกเราอยู่ในขั้นย่ำแย่ เพราะกังวลว่าจะมีแสงแดดเพียงพอในการสอนในวันนั้นหรือไม่ เช้าตรู่ขณะที่ผมเดินไปที่ถนนสายหลัก เพื่อนำคนขับรถของเรา กลับไปยังที่ที่กลุ่มอื่นรออยู่ ผมสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตากผ้า ความเชื่อของผู้หญิงคนนั้นทั้งปลุกใจเป็นแรงบันดาลใจและให้ความหวังกับผม เธอไม่รู้ว่าวันนั้นดวงอาทิตย์จะส่องแสงเพื่อทำให้ผ้าแห้งหรือไม่ แต่การกระทำของเธอเตือนให้ผมนึกถึงพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 1 ที่กล่าวว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่า สิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง ไม่ว่าจะมีบางครั้งที่รู้สึกเหมือนฝนตกตลอดทั้งคืน แสงสว่างไม่มีวันมาถึง และดวงอาทิตย์ก็ไม่ส่องแสง แต่เราสามารถใช้ความเชื่อของเรา และถ้อยคำในพระคัมภีร์เพื่อให้มั่นใจว่า ไม่ว่ากลางคืนจะยาวนานหรือมืดมิดเพียงใด ดวงอาทิตย์จะส่องแสงอีกครั้ง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความสว่างของพระเจ้าทอแสงแก่ผู้ที่รอคอยพระองค์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน โครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ข้าแต่พระเจ้า เมื่อความหวังกำลังมลายหายไป โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีความกล้าที่จะไม่ท้อถอย และมีความเชื่อวางใจในแสงสว่าง แห่งความรักของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ